เฮ้ย นี่มันเรดาร์ครับผม ซื้อดูซิอุ้ย มีรถเรดาร์ด้วย ถ้าจะเอาชัวร์ก็เรดาร์ไปเลย ดูนะบรึม ไดโนเสาร์กินเนื้อตัวม่วงรวมกัน ร่างที่ 4 เป็นยังไงเอ่ย เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในวันนี้พี่ก็จะมาทำการเปลี่ยนร่างเจ้าไดโนเสาร์อีก 2 ชนิดเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จจะได้เป็นเลเวล 100 กันแล้วนะ แล้วตอนที่เราเลเวล 99 นี่ก็จะมีการปลดล็อกระเบิดหรืออะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ด้วย แม่เลเวล 99 ปลดล็อกอยากจะรู้จริงๆว่าคืออะไร ก็สำหรับตอนนี้นะครับผมดีเจ้าอโรซอรัสต้องเป็นเลเวล 4 กันก่อน เราก็ทำการเตรียมเจ้าอโรซอรัสไว้เป็นที่เรียบร้อยกำลังจะกลายเป็นร่างที่ 4 สำหรับเจ้าอโรซอรัสสีม่วง มารวมร่างเจ้าตัว baby ไปก่อน ดีฟรึบ แม่ร่าง 2 กับร่าง 3 นี่หน้าตาคล้ายๆกัน เอาละร่าง 3 มาแล้วจ้า เดี๋ยวจะใช้ต่อสู้กันให้ดูวันนี้ด้วย ไดโนเสาร์กินเนื้อตัวม่วงรวมกัน ร่างที่ 4 เป็นยังไงเอ่ย เฮ้ย โอ้โหเห็นสองตา อุ้ย มีหนามแหลมโผล่ออกมาจากตรงข้อศอกครับผม ตัวม่วงๆนี่นึกว่าตัวมีพิษ น่ากลัวจริงๆ แล้วเราก็เสร็จสิ้นภารกิจเลเวล 99 กลับไปดูนิดหนึ่งซิปลดล็อกอะไรเอ่ย เฮ้ย นี่มันเรดาร์ครับผม ซื้อดูซิ อุ้ย มีรถเรดาร์ด้วย ลองมาใช้เรดาร์กันสักนิดหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ภารกิจต่อไปของเราก็คือเจ้าพาราซอโลโลฟัสเลเวล 5 ซึ่งเราขาดตัวเด็กอีกประมาณ 2 ตัว ไปเลยเพื่อน นี่เจ้าพาราซอไป เรดาร์ช่วยขุดค้น ทำงานยังไงอยากจะรู้จริงๆ ประกอบส่วนน่องกันก่อน แล้วก็ตอนนี้นี่ ปั๊บปั๊บปราบ เดี๋ยวจะเว้นที่ไว้สำหรับแม่ส่องเรดาร์ครับผมอุ้ยเกือบจะครบแล้วนี่เฮ้ยจะว่าไป เรดาร์นี่ไม่ได้ช่วยระเบิดนี่หว่าใช่ไหม เฮ้ยสแกนอย่างนี้เหรอ ลองแบบว่าสแกนดูซิเฮ้ยบรุม เอ้าอะไรวะเนี่ยระเบิดได้แค่ อันเดียว ลองเป็นแบบว่าด่านนี้ละกัน 14,000 ครับผม เอาละเรดาร์นี่ช่วยในการทำลายก้อนหินไปได้เลยใช่ไหมอุ้ยแล้วก็บ่งบอกว่าด้านข้างนี่เหมือนจะเจอผมเมื่อกี้บรุม มีจริงด้วย เราจะเห็นรัศมีอยู่เล็กๆเมื่อกี้ใช่ ลืมไปเลยว่าเรากำลังจะฟักไข่ลายจุดออกมาเลยเพื่อน โอ้โหตัวธรรมดา เจ้าเซราโทซอรัสแล้วก็ทำการฟักไข่ ลายจุดเหมือนเดิมเอาละสมมุติว่าเราจะใช้เครื่องสแกนก้อนหินก้อนนี้วางไประเบิดตุ้ม นี่โอ้ยบอกรัศมี3จุด อ๋อเทคนิคการใช้ก็คือแบบนี้ระเบิดใช้กับที่ว่างส่วนเรดาร์ใช้กับก้อนหินที่อยู่กันเป็นกระจุกบรึม อ๋อโห เจอหมดเพื่อน แม่รัศมีบอกหมด ดีจริงๆควรใช้ที่จุดแออัดตรงนี้บรึม อุ้ยมีอยู่ข้างบนอันเดียวตรงอื่นก็แทบไม่ต้องไปขุด ดีจริงๆสามก้อนนี้เราจะไม่ขุดเฮ้ยวางเรดาร์บรึม ไม่เจอผมด้านซ้าย2ก้อนนี้ไม่ใช่ เราก็ไปขุดที่อื่น แล้วคราวนี้ดูเหมือนว่าเราก็จะสแกนได้จนครบหน้าจอ ได้แบบชัวร์ๆนี่เลยจ้าปรึ๊บโอเค ถ้าจะเอาชัวร์ก็เรดาร์ไปเลยดูนะบรึม อยู่ด้านบน โอเคเรียบร้อยก้อนหินเยอะแบบนี้นี่ควรใช้ตรงนี้เลยเพื่อน เฮ้ยบรึม ติดติดติดโอ้รอบๆไม่มีเลยล่ะเฮ้ยดีนะเนี่ยไม่เสียเวลาขุดรอบๆนี่ไงเจออยู่ขอบๆตอนนี้นี่ได้เวลาการประกอบโอ้เราเก็บมาได้แบบว่า กระดูกเยอะแยะเลยนะเนี่ยครบตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้จัดไปเลยเพื่อนเจ้าหัวหง่อนตัวเล็กไข่สีม่วงสุดยอดตัวพิเศษอีกแล้ว คราวนี้จะเป็นสายพันธุ์ไหนไม่ใช่ไดเมโทดอนก็ต้องเจ้าพาราซองั้นสินะออกมาเลยจ้าเจ้าพาราซอ baby นี่ถึงเวลาเจ้าหัวหง่อนกำลังจะเป็นร่างที่5ครับผมท่าทางจะเก่งน่าดู รวมร่างเจ้าตัวเล็กไปก่อนมานี่เลยเพื่อนจับมารวมกันเยอะๆเฮ้ยฟริง เอาละแล้วก็ร่างที่4ไดโนเสาร์หัวหงอนสามตารวมกัน ร่างสัตว์ประหลาดโอ้โห อุ้ยตานี่เยอะแยะเต็มหน้าไปหมดอุ้ยตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็หัวนี่มีความยืดหยุ่น <laughs> level up ไปสิ แล้วก็ตอนนี้อีกัวโนดอนเลเวล5เป็นเลเวล101แล้วนะคราวนี้เซราโทซอรัสคาโนทอรัสแล้วก็เจ้าสเตราโคซอรัสพามาดูพลังเจ้าตัวนี้มีพลังโจมตีถึง67อุ้ยเลือด195อาจจะน้อยนิดหนึ่งแต่ speed นี่น่าจะได้โจมตีก่อนนะ speed 384เร็วพอสมควรเน้นจู่โจมรุนแรงแล้วก็รีบปิดฉากตัวต่อไปก็คือเจ้านี่เลือด272อุ้ยเลือดอย่างเยอะ speed นี่ไม่น่าเกลียดเลยนะแล้วก็ Attack 48อุ้ยพอใช้ได้เราก็ต้องจับคู่มาต่อสู้กันสักนิดหนึ่งเอาเป็นเจ้าหัวหงอนนี่แต่เราจะใช้เจ้ากินเนื้อเปิดฉากไปก่อนบวกเลือดไดโนเสาร์สัก20ลุยเลยเพื่อนโอ้โห เจ้านี่ก็บวกเลือดดูสิ มาเจ้าอัลโรซอรัส33ชึบ21ชึบ อุ้ย74ก็แรงอยู่เพื่อน แทบกระอักเลือดชึบ อุ้ยคริไม่ยากด้วยนะเนี่ย69แล้วคราวนี้ อย่า มาเดี๋ยวเราจะรีบสังหารเจ้านี่อุ้ยคริทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน <laughs> เฮ้ยใครเพื่อนแก เลือดอุ้ย299ตัวนี้เลือดเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องลดให้มากที่สุด เฮ้ยโบร44ลดเลือดหน่อยเจ้าพาราซอของเราจะได้รับภาระไม่หนักอุ้ย นี่ขนาดอโรซอรัสไม่ใช่ร่าง5นะเนี่ยยังโหดขนาดนี้อุ้ยไม่ตายด้วย เรียกได้ว่าอุ้ยกดพลาดนิดหน่อย เลือดลดสบายโจมตีเร็วด้วยอย่า เจ้านี่ดูสิพลังอุ้ยกดเฟล โทษทีเพื่อนแต่เลือดชั้น321 ยังไงก็ชนะ เล่นยังไงก็ดีอย่าเอาเฟลอีกแล้วเพื่อนโอ้โห เฮ้ยทำให้เห็นเลยว่ากดพลาดก็ยังมีโอกาสชนะ เฮ้ยพูดไปเรื่อย23ชึบ เอ้าคราวนี้กดพลาดด้านหลังอีก โอ้โหโดนกระหน่ำมาปิดฉากหน่อยสิ36 24 60เรียบร้อยว้าว victory เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะต้องเปลี่ยนร่างเจ้าพวกนี้ใช่ไหมตัวที่ยากสุดอาจจะเป็นเจ้าเซราโทซอรัสเพราะต้องเลเวล5กันเลยทีเดียวเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับอุปกรณ์ใหม่ของเราแม่เรดาร์ตรวจจับที่แบบว่ามีประโยชน์สุดๆราคาก็ไม่แพงด้วยนะใช้ดีๆนี่อุ้ยหาไดโนเสาร์แบบประหยัดเงินไปได้อีกเยอะใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอยากจะเห็นไดโนเสาร์ตัวใหม่ๆแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยไว้จะรีบมาต่อให้ดูกันนะไดโนเสาร์ในคราวหน้านี่น่าจะแข็งแกร่งกว่าตัวครั้งนี้อีกรอรับชมกันได้เลยยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยสำหรับในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ